การก่อกำเนิด เกาะเสม็ด ว้าว นี่เพื่อนๆ นู่นแหละคือเกาะเสม็ด ผ่อนคลายไหม เนี่ยได้ยินเสียงคลื่นเนี่ย โอ้โหคลื่นกระทบหินน่ะมันเป็นอะไรที่แบบผ่อนคลายมาก อ่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูมุมนี้สวย นี่ มุมนี้สวย
ห้าสิบเมตรที่คุณป้ายืนจอดได้ยืนตรงถึงเหวนะครับที่เดินซ้ายนะครับไปที่สองห้า ส่วนประเทศอะไรของตามเส้นของหลังครับคือความเป็นการอาเส้นแต่ละทำไปตามนะ นี่ครับเจ้าที่
ค่าเข้าอุทยานคนละ สี่สิบ บาท แล้วก็ ยานพาหนะนะครับ รถสี่ล้อคันละ สามสิบ เดี๋ยวเราไปติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่า คราวนี้เราจองบ้านพักของอุทยานไว้ ไปดูเลยครับ อันนี้เป็นลูกอะไรครับ
ลูกลิงค่ะ
อ๋อ ผมเพิ่งเห็นในเพจ
ก็เอ่อที่เนี่ยเรามีโครงการขยะคืนถิ่นคือนักท่องเที่ยวนำขยะเข้ามาแล้วก็คือจะนำขยะมาแลกกับเอ่อตรงจุดบริการตรงเนี้ยค่ะแต่ว่าเอ่อช่วงเนี้ยเอ่อ โครงการค่ะจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ค่ะแล้วก็รบกวนนักท่องเที่ยวอะนำขยะออกไปทิ้งข้างนอกเอามาเท่าไหร่ก็ อ่ากลับนำไปด้วยค่ะแล้วก็พื้นที่ของเรานี้ค่อนข้างเยอะมันจะมีไปยุ่งที่บ้านบ้างแต่ว่าช่วงประมาณเอ่อหกโมงถึง พรุ่งนี้เช้าอะค่ะเขาก็จะกลับไปนอนแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะมากดอีกรอบนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็มาตรการป้องกันก็คือเข้าออกปิดประตูให้สนิทอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมก็ที่นี่คือสามารถเล่นน้ำได้
ได้ค่ะก็จะมีโซนบริเวณตรงอ่าลานกลางเต็นท์นะคะเดี๋ยวขึ้นไปบ้านพักก็จะเห็นมันจะเป็นวิวลงมา
ครับ
สามารถไปเล่นน้ำตรงนั้นได้ค่ะแล้วก็
อืม
เอ่อ เอาระมัดระวังด้วยเพราะว่ามันมีหินค่อนข้างแหลม
อืมเล่นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ
เอ่อเราจะมีเป็นสอง trail ค่ะก็คือจะเป็น trail ที่เอ่อ trail หนึ่งก็คือจะเดินขึ้นบนเขาค่ะแต่มันก็จะเป็นวงรอบกลับมาบรรจบตรงที่แรกแล้วก็อีก trail หนึ่งก็จะเป็นสะพานไม้ค่ะแล้วก็จะเป็นสะพานไม้ไปจนถึงจุดชมวิวแหลมหญ้า
อ๋อ
จะเหมือนภาพที่
ก็คือนี่เลย
ใช่ค่ะอันอันนั้นน่าจะเป็นที่เกาะ แต่ว่าเอ่อสามแถวแรกค่ะจะเป็นที่แหลมค่ะจะเป็นที่แหลมหญ้าทั้งหมด
อ๋อ นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่นะ
เดี๋ยวเดินลงไปก็จะเห็น
โอเค
เอ่อ unseen ก็คือจะเป็นจุดชมวิวปลายแหลมค่ะจะมีพระอาทิตย์ตกที่ตรงนั้นจะสวยมากประมาณช่วง
ก็คือต้องต้องไปที่สะพานนี้
ใช่ค่ะต้องผ่านทั้งเอ่อสะพานก่อนถึงจะได้ไปชมสองภาพข้างบน
สวัสดีครับ เที่ยวกับกัลภัทรคลิปนี้ครับ เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับ คราวนี้เราไม่ได้จะนอนในรถฟอร์ดนะครับ เรามาจองบ้านพัก นอนที่อุทยานกันบ้าง อ่าชื่อบ้านพักที่สินสมุทรสองนะครับ ภายในห้องพักเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวตามกันไปดูครับ อ่า เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพักของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าแล้วนะครับ เราพักที่ บ้านชื่อว่าสินสมุทรสอง อืม เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างภายในห้องพัก ภายในห้องพักนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้อง รับประทานอาหารดูทีวีนะครับ ภายในก็จะตอนนี้มีพัดลม มีตู้เย็น มีทีวีด้วยนะครับ สามารถดู YouTube แล้วก็ดูหนังได้ แล้วก็มีจานชามครับให้นักท่องเที่ยวถังขยะ โต๊ะรับประทานอาหาร ส่วนห้องนอน นี่ห้องนอนนะครับ ก็จะเป็นเตียงหกฟุตแบบนี้เลย แล้วก็มีแอร์ เออตอนนี้เย็นฉ่ำสบายมาก นี่ภายในห้องนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ เปิดเข้าไป โอ้โห เปิดเข้ามาปุ๊บนี้กว้างขวาง แล้วก็สวยมากครับ ห้องน้ำทำดี สวยไม่น่ากลัวนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ชักโครกอย่างดีนะครับ อ่างล้างหน้า ห้องน้ำทำดีมาก ลายสวย สะอาดสะอ้านครับ ห้องสินสมุทรสองนี้ก็คือ ราคาห้องพัก หนึ่งพันสองร้อย บาท นอนได้สองคนนะครับ แต่ตอนนี้ ทางอุทยานเขามีส่วนลดให้ สามร้อยหกสิบ บาท ก็เหลือห้องละ แปดร้อยสี่สิบ เอง สองคนก็ตกคนละ สี่ร้อย ยี่สิบ นอนสบายๆ ริมทะเล เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ ด้านล่างเป็นยังไง วิวแบบนี้เลย ตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่ายสองแล้วเราก็รู้สึกหิว เลยมาหาอะไรกินนะครับ ก็ขับออกมาจากอุทยานนะครับ เลาะริมหาดมาเลย ก็เจอร้านบัวขาวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ากินอะไรก็น่าจะเป็นตามสั่งธรรมดา กินกัน เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปหาซีฟู้ดกิน มาแล้วราดหน้าทะเล
น่ากินมาก
โอ้โห ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ ริมหาดนะครับ ไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติ แล้วก็จะดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย บ้านพักสินสมุทรสอง ที่เราพัก อยู่บนนี้ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะ เป็นลานกางเต็นท์ริมทะเลนะครับนี่ลาน แล้วก็มี ระเบียงให้กางเต็นท์ ยื่นออกไป แต่ละจุดแต่ละจุด นอนฟังเสียงคลื่น นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ของนักท่องเที่ยวที่กางเต็นท์นะครับ มีชายหญิง แล้วก็ของผู้สูงอายุ ตอนนี้เราก็มาเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้าครับ นี่ป้าย นี่เส้นทาง กระจกวิวสวยๆ ทางเดินสบายๆ สวยมาก นี่ข้างบนก็จะมีลิง ดูน้องลิงดิ ลิงบนเขานะครับเขาลงมาหาอาหาร สถานีที่แปด ระบบนิเวศชีวิตแนวน้ำขึ้นน้ำลง
ไหนนะคะ อืม
จุดที่เจ็ด สถานีที่เจ็ด น้ำทะเลกับปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง ตรงนี้นะครับ สถานีที่เจ็ด มาอีกสถานีแล้วครับ น่าจะเป็นสถานีที่หก นี่ การก่อกำเนิด เกาะเสม็ด ว้าว นี่เพื่อนๆ นู่นแหละคือเกาะเสม็ด สถานีที่ห้า หินคอไซต์ นี่เป็นหินคอไซต์หมดเลย ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวผมจะเดินลงไปโขดหินริมทะเลตรงนู้นนะครับ เดินง่ายครับ หินไม่ลื่น เดินออกกำลังด้วย หินไม่มีความลื่น ดีมากครับทำให้เราเดินง่ายผมตัดแว่นเดินสบาย นี่ มาถึงแล้ว น้ำใสมากเพื่อนๆ น้ำใส ลมพัดเย็นสบาย ระวังระวัง
นี่
ทำไมมันชันอย่างเงี้ย
นี่ ไม่ ไม่เดิน รองเท้าต้องเกาะอยู่ ถ้าระวังหงายหลัง ระวังหงายหลัง อย่าหันไม่ได้
ว่ายไหวไหมเนี่ยกู โอ้ ขึ้นมาแล้ว ข้างบนก็สวย ว้าว ว้าว วู้ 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 มาถึงเส้นชัยแล้วครับเพื่อนๆ นั่นก็คือป้ายเขาแหลมหญ้า อีกหนึ่งจุดเช็คอิน ที่ต้องมาถ่ายรูป ถึงแล้ว ป้าย ก็จะดู วิวข้างบน เต็มๆเลย แล้วก็จะมี อนุสาวรีย์ที่นักท่องเที่ยว เขาได้ก่อไว้นะครับ หิน ตั้งหินเป็นชั้นๆเลย โอ้โห น่ารักดีอ่ะ เนี่ยฮะ ก่อหินไว้เนี่ย เราก็มาที่ร้านบัวขาวนะครับ ที่เรากินเมื่อตอน มื้อกลางวัน อ่า แต่วันนี้แต่ตอนนี้เราสั่งไปกินที่ห้อง เพราะว่าจะได้นั่งกินยาวๆเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เราสั่งอะไรไปบ้าง และอาหารที่นี่จะสดแค่ไหน ตอนนี้เราก็มาที่ห้องแล้วนะครับ ซื้ออาหารเข้ามากินที่บ้านพักแล้ว นี่ครับอาหารที่เราซื้อมา ก็จะมีทอดมันกุ้งนะครับ ปูนึ่ง หอยแครงหอยแมลงภู่ ปูผัดผงกะหรี่ กุ้งนึ่งมะนาวนะครับ กินกับข้าว โหหลายเมนูเลยวันนี้ ลิงก็ออกมาหาอาหารกันเยอะแยะเลย นี่ฮะ นั่งตาม พาลูกหาอาหาร บางตัวก็ยังทะเลาะกันอยู่เลย แย่งอาหารกัน แย่งถิ่นกัน ลูกลิงน่ารักวิ่งไปละ ตอนนี้เรามาริมหาดแล้วครับ จะลงเล่นน้ำ ก็คือเดินลงมาจาก ห้องสินสมุทรสองแค่ร้อยเมตร ก็ถึงชายหาดแล้วครับ สามารถลงเล่นน้ำได้เลย โอ้มันดีมาก ใครมาก็มีทั้งบ้านพักแล้วก็ ลานกางเต็นท์ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
เออ
มาเที่ยวกันนะครับ อุทยานดีมาก อุทยานทุกที่ดีมากร้อยกว่าแห่ง ขอให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะๆครับ แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างก็ติดตามเราสองคน แล้วเราจะพาไปที่ทุกคนไปเที่ยว เพราะเราคือเที่ยวกับกัลภัทร ตอนนี้เราก็จะมาหาอะไร กินกันที่ร้านสวัสดิการของอุทยานนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มีแต่ของแห้งนะ อืม
คุณดูคือกาแฟชื่อ
กาแฟกาแฟร้อน ก็ชงได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กาแฟร้อนชงได้เลย
กาแฟกาแฟร้อนด้านนู้นก็มีนะคะเป็นคาเฟ่
อ๋อ ตรงนู้นเป็นคาเฟ่
ใช่
อ๋อ แล้วมีอาหารเช้ากินไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่ได้เปิดนะ
ร้านเขาไม่ทำมีแต่มาม่า
ถ้าไม่เปิด
เออมีแต่มา
มาม่าก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวผมเลือกแล้วกัน โอ้ยดีมากแล้วครับเพื่อนๆ อากาศก็ดีลมแรงพัดเย็นสบาย จิบกาแฟ ชิลมาก บรรยากาศชิลมากชอบ ผ่อนคลายมาก อืม อ๋อ นี่ไงทางขึ้นเขา ที่บอกว่า เส้นทางศึกษาธรรมชาติก็จะมีสองทาง ทางที่เป็นสะพานกับทางที่เป็นภูเขาเดินขึ้นไปนะครับ อืม อ๋อ มันจุด จุดชมวิว นี่จุดชมวิว ชมพระอาทิตย์ตกน่าจะไปทางนู้น กับที่เราไปเมื่อวาน อืม นี่คือจุดชมวิว ด้านบน สวยมาก